สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ นี่คือวิดีโอที่น่าประทับใจอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวดูเขาขุดก่อนเห็นไหมเขากำลังขุดเห็นไหม
อันนี้คือลูกเนาะ อ๋อ ขุดหลุม
เฮ้ยหนูอย่าจับขาตั้งกล้องลูก
อย่าจับลูก
โอ้ดูหัวทิ่มหัวตามเลยลูก
ไม่ได้ของลุงเขา เดี๋ยว
เกี่ยวกับพฤติกรรมช้างป่า วิดีโอนี้ก็ถือว่าน่าประทับใจมากๆนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างในจุดนี้นะครับ เป็นที่น่าสงสัยมากๆนะครับ ทำไมโขลงนี้ แยกย่อยกันมาอยู่เพียงแค่3ตัวนะครับ ตัวนำหน้าตัวนี้ชัดเจนเป็นตัวแม่นะครับ ส่วนตัวตรงกลางที่มีงายาวๆ ตัวนั้นเป็นตัวน้องนะครับ ส่วนพี่ที่อยู่ตรงข้างหน้า ก็จะรู้ว่าชัดเจนนะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างไม่ปลอดภัย พี่สาวจึงคอยระวังภัย ให้แม่กับน้องนะครับ บริเวณจุดนี้คือโป่งชมรมเพื่อนนะครับ มี2โป่งอยู่ริมถนน นักท่องเที่ยวก็มีโอกาส ที่จะได้ดูช้างป่านะครับ ดูตัวน้องนะครับที่มีงา ก้มหน้าก้มตา ขุดโป่งให้แม่กินนะครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีเหมือนกันนะครับ คุณแม่ของเราก็ขุดบ้างนะครับ แม้จะมีงาเล็กๆงาสั้นๆ งาของคุณแม่เรียกว่าขนายนะครับ ในภาษาไทย ขนายก็คือแขนงนั่นนะครับ ส่วนตัวพี่ยังคอยระมัดระวังภัยไม่ห่างนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกต อาจจะมองเห็นเพียงแค่นกกระแตแต้แวดนะครับ จริงๆพี่เขาระวังภัยไม่ใช่นกกระแตนะครับ ตรงจุดนี้ห่างไปไม่กี่เมตรนะครับ เป็นโพรงของสุนัขจิ้งจอก มีหมาจิ้งจอกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวน้องขุดอีกทีแล้วนะครับ ตัวพี่คอยระวังภัยนะครับ ให้แม่กับน้อง ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือช้างกับหมาไม่ถูกกันนะครับ แม้ว่าหมาจิ้งจอกจะไม่เป็นภัย ไม่สามารถทำอะไรช้างป่าได้นะครับ แต่สัญชาตญาณของพี่สาวที่แสนดี ไม่มีประมาทนะครับ ดูข้างบนนะครับ ช่างภาพก็เล็งพยายามจับภาพให้ได้ ทั้งพลายน้อยกับแม่ รวมทั้งพี่สาวนะครับ โป่งบริเวณนี้ เรียกกันว่าโป่งเทียมนะครับ คือเจ้าหน้าที่นำเกลือแร่
เนื่องจากกิริยาอาการ
รวมทั้งส่วนประกอบต่างๆเสริมเติมจากที่มีในธรรมชาตินะครับ
และความน่ารักของช้างป่า3 ตัวนี้นะครับ
เราจึงไม่อยากตัดอะไรออกไปรวมทั้งสัตว์อื่นๆมาใช้ประโยชน์
เพื่อให้ทั้งช้างป่า ให้ท่านผู้ชมดูยาวๆนะครับ
และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ
เพียงแต่คำบรรยายของเรา
เพื่อการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ไม่สามารถบอกเล่าเรื่องช้างป่า
อยู่ริมถนน
ยาวเกือบ20 นาทีได้นะครับ
เวลาสัตว์ป่ามาหาอาหารแบบนี้ นักท่องเที่ยวก็มีโอกาสที่ได้เจอช้างป่านะครับ นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ช้างป่าก็ถือว่าเป็น ขวัญใจนักท่องเที่ยวนะครับ นี่วิ่งมาแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับว่าพี่สาวตัวนี้ ไม่ได้ร้องไล่นักท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆใดๆนะครับ เป็นพฤติกรรมระวังภัยจากสุนัขจิ้งจอกเท่านั้นนะครับ ระยะที่นักท่องเที่ยวอยู่ แม้จะไม่ห่างไกลมาก แต่ช้างป่าไม่ผวาใดๆนะครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาไม่เป็นพิษภัยนะครับ นี่คือพฤติกรรมของช้างป่าเขาใหญ่ ที่ไปครั้งใดก็อยากจะให้เจอนะครับ เนื่องจากวิดีโอชุดนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับ เราจึงไม่อาจให้คำบรรยายได้ตลอด ครั้นจะตัดทิ้งก็เสียดายนะครับ เป็นความน่ารักของพายน้อยที่คอยดูแลแม่ รวมทั้งพี่สาวที่เป็นบอดี้การ์ด คอยดูแลแม่กับน้องนะครับ แบบเดียวกับเจเจไพเราะบอดี้การ์ดน้องเวหา เราจึงจะให้ท่านผู้ชมดูและฟังเสียงต้นฉบับ รวมทั้งเสียงพูดจา ของช่างภาพและนักท่องเที่ยว บางทีอาจจะเจียวจ้าวไปบ้าง เราก็ไม่ได้เซ็นเซอร์ใดๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เขาไม่ได้นอนนะเขาขุดดินโป่ง เขาเอางานน้อยๆให้นอนไปตะแคงขุด
นอน อ๋อนอนขุด
นอนขุด
เหมือนเวลาเราแงะอะไรไม่ออกเราต้องใช้แรง
วันนี้อาจจะไม่ได้นะมีช้างอยู่ข้างล่าง
น่ารักจัง
ก็ถ่ายเหมือนกันนะ
เหมือนนั่นเลยอะ
ดูพฤติกรรม
มันตีไม่ได้ ก่อน
ทำไมรีบลงล่ะอ๋อลงไปนี่ได้อยู่ลง ที่เขาไล่นะคือเขาไล่หมาจิ้งจอกใช่ไหมจิ้งจอกนะ มันมีรังหมาจิ้งจอกอยู่ตรงนั้นที่เขาไล่คือเขาไล่หมาจิ้งจอก เขาไล่หมาจิ้งจอก ทุ่งตัวนี้คือทุ่งหมาจิ้งจอกคือทุกครั้งที่ช้างมาจะมีอาการแบบนี้ตลอด เนี่ยรังหมาจิ้งจอกอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เห็นตัวอยู่ ถ่ายได้อยู่นะได้ ไม่รู้ของผู้กวางออกไหม ตอนนี้มีข่าว
ถ้าตอนที่พูดปกอยู่ อะไรนะแต่ถ้าตอนที่พูดอยู่กูบุกอยู่
หาจอบหาเสียมมาให้น้องเขาหน่อย
ผมก็เห็น มันดังโค้ง ผมก็เห็น
ระวังรถระวังรถ
ผมก็เห็น เขาเห็นผมก็เห็นหมดได้ นี่เนี่ยสัตว์ใหญ่สัตว์โตใช้ต่างกันเลย กินซ้ายเลยก็ได้ครับ ถ้าจะดูอ่ะ นะ รถติด กินซ้ายเลยครับอยากดูอ่ะ โชคดีนะ นี่มาใหม่ เฮ้ย กลัวไงถ้ามันร้องเงี้ยกลัว ไม่เคยเห็นเหรอ สัตว์ใหญ่สัตว์โตอ่ะ เอ๊ะบอกว่าให้ขึ้นมาทางปากช่องเลยขึ้นมาทางไปจีนอ่ะ ผมต้องเปลี่ยนอ่ะ ขึ้นมาทางแบงอ่ะ ห้องไหนคือ ธรรมดา
น้องจ๋า
กลัวครับมันกลัวถอยขึ้นมาหน่อย ถ้ามันกลัวมันจะร้องอย่างนี้ครับเป๊ะ ครับบางครั้งแต่ดุร้ายคำรามยก นะครับถอยหน่อยครับ ผมกลัวครับ คำรามแล้ว ซ้ายเลยครับ
มันไม่ได้กลัวคนใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้ได้หมาจิ้งจอกใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้ หมาจิ้งจอกไม่มาแต่นกกระแตมาไล่นกกระแต
คุณ
เดี๋ยวดูเขาขุดก่อนเห็นไหมเขากำลังขุดเห็นไหม
อันนี้คือลูกเนาะ อ๋อขุดหลุม
เฮ้ยหนูอย่าจับขาตั้งกล้องลูก
อย่าจับลูก
โอ้ดูหัวทิ่มหัวตำเลยลูก
ไม่ได้ของลุงเขาเดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายให้
แมทธิวก็มาตรงนี้เลย เนี่ยขึ้นมาเลยไม่มีตรงนี้
กลัว
เหยียบป่ะ
เขาจะไปตรงนั้น แล้วก็ อยากถ่ายครอบครัวไหม
คุณน้าเห็นชัดไหมครับ
มันดูในกล้องนี่ก็ได้ครับ
ระวังระวังเดี๋ยว ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
เอามันดูได้เลย
อืม ผมก็ได้เลย
เอาเลย มันมืดมากมันก็ได้ประมาณนี้แหละ
แต่ว่าเห็นชัดนะครับเห็นชัดนะครับ
เฮ้ยตัวนั้นมาละ ตัวนั้นไปไล่หมาจิ้งจอกผม
คุณลุงมันมานานยังครับ
สักพักใหญ่แล้วตั้งแต่ก่อนตอนที่ยังมีแสงดีๆอยู่
โอ้
ทำไมมัน แต่มันวิ่งไล่หมาจิ้งจอก พี่กลับกันนะ